วัสดีค่ะมื้อนี้มาเยี่ยมชมสวนยายติ่งเนาะค่ะเด้อมีมากันหลายคนเนาะค่ะเนาะยายติ่งเจ้าของสวนเสือเหลืองเนาะค่ะเนาะยายแดงมาเล่นน้ำนี่ยายจิตร้านซักผ้าเนาะจ้ะเนาะจีร้านซักผ้า เออ
บอสใหญ่
บิ๊กบอส
บิ๊กบอสบอสใหญ่
พากันมาเบิง
มา
พากันมาเบิงอันนั้นต้นไม้ในติ่งเนาะค่ะเนาะเพิ่นยายติ่งยายใส่ก็เคยมาถ่ายเทื่อนึงแล้วพุ่น สวนเรามีทุกอย่างผักติ้ว ผักไอ เอ้ย ผักหยังเนาะ ผักมะกรูด บักฮุงค่ะ ขี้เหล็ก
บ่ที่บ่สนใจน้ำเขาดอก
ต้นกล้วย ต้นไอ้บักละมุดเนาะค่ะเนาะอู้มีสุยางค่ะ
อันซื้อแบบเขาอัน
อันนี้ต้นบักฮุงค่ะ ต้นบักฮุงต้นใบม่อน
โอ้ยบ่ซื้ออยู่อัน
ต้นผักบักย่อม บักย่อมเนาะค่ะเนาะ
ตลาดนัด50 บาทเนี่ย
ค่ะ ต้นแค่ค่ะ
ขึ้นแต่ว่าปลูกหยังกระจ้าง
ต้นผัก มันหาหน้าที่ อันน้อยๆเบี้ยน้อยๆก็คือผักอีตูค่ะ
ชุ่มเลยตลอด
อันนี้ไอ
ถ้าเป็นไปได้ตาม
ต้นบักเขียบน้อยนาค่ะ น้อยนา ต้นตะไคร้เนาะค่ะเนาะตะไคร้อันนี้บักพร้าวค่ะง่ายอยู่หาเทื่อแล้วค่ะว่ามันก็เลย บ่ใครจะเลื่อนเติบโตไปใส่อันนี้ค่ะ ต้นบักโหดค่ะบักโหดใส่เนาะในเนาะค่ะเนาะแล้วเป็นต้นแบบนี้เนาะค่ะเนาะค่ะ ต้นกล้วย ใบยานางหลากหลายต้นผักอีหุ่ม อยู่เทิงๆสูงๆผักอีหุ่มเนาะค่ะเนาะหน่วยเต็มอยู่พุ่นน่ะ ค่ะ ค่ะ ต้นบักฮวงเพิ่นมี3-4ต้นค่ะ ต้นบักขามหวานต้นบักขามหวาน บักฮวงอันนี้ต้นกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบเขียวเนาะค่ะเนาะ กระเจี๊ยบเขียว ต้นกระเจี๊ยบแดงค่ะ บักฮวงเตี้ยฮวงแค่มีหน่วยหน่วยหนึ่งค่ะ มีดอกมีหน่วยนี่แหละค่ะสวนเพิ่นก็เป็นระเบียบดีสะอาดสะอ้านเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นนั่นบ่แม่นสวนหกๆคือบ้านยายใสจากหกแน่ นี่เพิ่นท่อนี่เป็นท่อเลี้ยงปลาดุกค่ะ
เอาได้
อยู่ข้างห้องน้ำนี่ก็สิ ผักอัน ผักคาดผักข้าวทองบักต้นบักพริก ค่ะอันเลี่ยมริมรั้วเพิ่นเกิดกฐินริมรั้วเนาะค่ะเนาะเพิ่นสิเฮ็ดเป็นหัวเพิ่นไปเลย กฐินเพิ่นสิเอาไว้แบบซ้ำนี้เพิ่นบ่เอาสูงค่ะเพิ่นสิเน้นกินยอดบ่เน้นกินฟักกินหน่วยเนาะค่ะเนาะอันนี้ต้นบักขนุนบักมี่เนาะค่ะเนาะ ขนุนบักมี่เพิ่นปลูกได้2-3 ปีแล้วค่ะ นี่ค่ะ ต้นบักม่วงนี่บ่ออกดอกออกผลเลยปีนี้ ศาลาหน่อยเพิ่นไว้นั่งเล่นนั่งหัว นะคะบักกระสอบอมเต็มอยู่ ตอนนี่ เอาคนอีสานเนาะสิไปเว้าอะไรเนาะก็ว่านี่ล่ะ เวลาซิ่งซ่าก็มีค่ะงานไทยงานหน่อยมังนั่งเรียนเพิ่นก็มีเพิ่นคุณนายติ่งใส่เสื้อสีเหลืองเพิ่นเนาะเจ้าของบ้านเพิ่น ป้าที่ทุ่นบ้านเพิ่นน่ะตรงนี้เป็นสวน
สวนการวดี บอกนั่นนะ
สวนการวดีเพิ่นเนาะ
สวนการวดี
อันนี้ข้างหลังเป็นสวน อันนี้เป็นบ้านเพิ่น ข้างหน้าเป็นบ้านเพิ่นข้างหลังเป็นสวนโอ้ย
จัดปีใหม่อยู่บ่
บ้านสวนการวดี
เป็นซ่อน ตรงนี้เป็น ตรงนี้เป็นผักหนอกหรือว่าใบบัวบกป๊า
ผักนอกเล็ก
ดยายใสบ่เคยเห็นใบบัวบกงามป่านนี้จักเทื่อ อยู่บ้านว่าสำนักก็อ่อนซ้อนเรามาเห็นบ้านยายติ่งโอ้
กิ่งกะหล่ำเนาะ
สุดยอดเลยค่ะ
ไปปลูกได้แดง
ต้นอัน ดอกพุดค่ะดอกพุดดอกพุดมาเบิ่งข้างๆบ้านเพิ่นก็พุ่นน่ะทางข้างบ้านเพิ่นก็มีอีกเนาะ
มันมีไก่ไหม
มีผักแพรว
เคี่ยน
ผักอีตุไอผักอันใบ
นี่ต้น
ผักกะแยงโอ้ยยายใสก็คือบอก ผักโหระพากะเพรา เนาะค่ะเนาะ ข้างเพิ่นปลูกไอ โหระพาไว้โหระพาบ่ค่อยงามค่ะ โหระพานี่ปลูกจังไดก็บ่งามยายใสปลูกอะไรแต่ว่ากะเพรานี่สบายมากค่ะ ปลูกเทื่อเดียวอยู่ได้ตลอด
ไก่มัน
นี่ค่ะเอาเพิ่นพากันเบิ่งอีหยังกันอยู่เพิ่น เดี๋ยวยายใสสิพามาเบิ่งตรงนี้อีกเนาะ สวนหลังบ้านอีกเทื่อนึงเพิ่นอันนั้นสวนเป็นสวนโดยเฉพาะ อันนี้เป็น สวนหลังบ้านคักๆเนาะเนาะ นี่ต้นผักใบประตูมซาอุค่ะผักอีตูค่ะ อีตูใหญ่แล้ว ขึ้นช่าย ผักสะระแหน่โอ้โหหลายหลายหลายผักกะเพรา ในนี้ผักอีหยังเนาะผักกาดส้มดอกวะเนาะผักหยังเนาะเพิ่น โอ้เพิ่นผักอีหยังเนาะโอ้ผักกันหินค่ะโอ้ผักกันหินผักแพรวผักหอมเปรย์ ต้นกระเทียมต้นขิง ไอใบผักกระแยง ค่ะค่ะโอ้ยอันนี้ก็ อันผักแป้นใส่ซุปบักน้ำไม่สมแล้วเนาะอุ้ยพูดว่าบักนาวบักนาว มันบักนาวเพิ่นงามงาม ปลูกหยังก็งามเขาจะมันคักเนาะ อันนี้ผักเตยใบเตยค่ะผักอีเลิศก็ใบเตยอยู่น้ำกันเนาะค่ะเนาะ โอ้ยยายใสก็มักส้มสวนค่ะเพราะยายใสเป็นคนมักสวนเนาะค่ะเนาะโอ้ยงาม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 มันบักนาวแล้วบักนาวเพิ่น ได้กินด้านนี้ก็เอาละไม่ต้องนั่น ค่ะไอ้ ไหนเอ้ย เอาแล้วจ้าเอาแล้วจ้าเอาแล้วจ้าอันนี้อ่อนสั้นเนาะค่ะเนาะอ่อนสั้น อันชันอันชันเนาะค่ะเนาะ โอ้อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนนะ หลากหลายค่ะบ้านยายติ่ง สวนสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย ขอบคุณแล้วค่ะขอบคุณหลายๆยายสายไทยให้เบิ่งค่ะเพื่อนๆ ได้มาเล่นบ้านเพื่อนโดนๆถ้าเคยไทยเธอหนึ่งแล้วค่ะสวนคุณยายติ่ง ค่ะเคยไทยเธอหนึ่งแล้วเนาะอันนี้ผักขากำลังออกแตกดอก ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณที่ให้กำลังแรงใจยายใสได้ดีเสมอมาขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ